ลูกทุ่งอเมริกา เขาเรียกว่าคันทรีเมืองไทยเราก็มี เรียกว่าคันทรี
ครัวอีสานคันที่ศูนย์รวมอาหารไทยอีสานรสแซ่บกับเมนูอาหารอร่อยอร่อยส้มตำยำรับเป็ดแกงอ่อมต้มแซ่บจิ้มจุ่มและอีกหลากหลายเมนูแซ่บคุ้มค่าราคาติดดิน สามสิบ ห้าสิบ บาทด้วยบรรยากาศสบายๆเป็นกันเองเด็กเสิร์ฟสาวสวยฟรีคาราโอเกะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์มีดนตรีโฟกซองเบาๆครัวอีสานคันที่เปิดให้บริการ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มจากสี่แยกดอนแจง ห้าสิบ เมตรอยู่ขวามือบริหารงานโดยคุณอุโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก อีสานคันที่ ราชบุรีครัวอีสานคันที่
คันละคันละคันทรีลาวคันละคันละคันทรีลาว and the หมอลำ